กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงคุณแม่น้องชมพู่กันอีกสักหน่อยนะครับล่าสุดทางแม่น้องชมพู่ก็ได้ไปพบตำรวจนะครับและทำการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อย คนที่เคยว่าแม่น้องชมพู่นะครับอย่างที่คุณแม่น้องชมพู่ได้บอกนะครับว่ามีคนต่อว่าและมีรายชื่อมากกว่า 5,000 คนเลยทีเดียว แต่ในการแจ้งความจริงๆก็คงจะแจ้งไม่ถึงนะครับเพราะมันคงจะเยอะเกินไป ทางแม่ก็คงจะแจ้งก่อนนะครับเอาเฉพาะที่หลักๆก่อน และมีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับว่าตามคิวนะคะ วันนี้เปิดร้านด้วยใจเย็นค่ะ ไม่ต้องรีบ ก็เป็นอะไรที่สุดๆจริงๆนะครับแม่น้อง และก็มี FC ฝั่งแม่นะครับก็มาให้กำลังใจและดันเต็มที่เลยนะครับสนับสนุนให้แจ้งเลย จะได้เข็ดหลาบนะครับกับคนที่ชอบว่า ซึ่งโดยหลักนะครับถ้าอยากให้เรื่องเดิน ก็อาจจะต้องมีทนายช่วยนะครับ แต่ถ้าแจ้งเองเนี่ย เอาหลักฐานไปแต่รายละเอียดไม่เพียงพอ ชื่อที่อยู่ต่างๆไม่ชัดเจนก็จะทำให้ตำรวจเนี่ยทำงานลำบากนะครับและอาจจะหาตัวยาก แต่ถ้าให้ทนายช่วยเหลือนะครับก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายเลย แต่ทนายก็จะช่วยตามตัวก็จะได้ผลมากกว่า ซึ่งในเคสลักษณะแบบนี้นะครับมีเยอะมากทางตำรวจก็คงทำงานให้ไม่ทันแน่นอน เพราะรายละเอียดมันเยอะ การทำงานจะช้ามากๆและกรณีแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับคงจะใช้วิธีการโทรเพื่อให้มาไกล่เกลี่ยกันก่อน ซึ่งลุงภูมองนะครับว่าทางแม่น้องชมพู่นะครับอาจจะเสียเวลาไปฟรีๆเยอะ และที่แม่น้องนะครับบอกว่าเตรียมจับบัตรคิวก็คิดว่าหลักๆก็คงจะแจ้ง3คนนี้ก่อนนะครับตามที่ได้เคยออกรายการไป จากกรณีนี้นะครับก็อาจจะทำให้คนที่เคยหรือคนที่กำลังจะว่าแม่น้องนะครับก็คงจะต้องคิดและไตร่ตรองเยอะขึ้น ว่าจะทำอะไรหรือไม่ควรทำนะครับลุงภูก็มองว่าอยากให้ FC เนี่ยดูเรื่องนี้แล้วก็อยากจะให้ปล่อยวางนะครับ อย่าไปอะไรกับเรื่องนี้มาก เพราะถ้าเราไปว่าเขานะครับสุดท้ายเราก็จะเดือดร้อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ